สวัสดีครับ พี่แฟรงกี้นะครับจาก Skill Point Consulting สาขาบริสเบน วันนี้นะครับพี่ก็จะมีข่าวสารอะไรที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ หรือ Visitor Visa ที่เราเรียกกันนะครับ ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนนะครับ น้องๆ หลาย ๆ คนถามพี่มาเยอะมากว่า ถ้าถือวีซ่า Visitor แล้วจะมาเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ แต่เราก็จะมีเงื่อนไขตรงที่ว่า น้องๆ จะไม่สามารถทำงานได้ตอนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าตามกฎของ Immigration แล้ววีซ่าท่องเที่ยวจะไม่อนุญาตให้ทำงาน ถึงแม้จะยื่นวีซ่านักเรียนไปแล้วนะครับ แต่ bridging จากวีซ่าท่องเที่ยวหรือ visitor visa เป็นวีซ่านักเรียนเนี่ย ก็ยังเป็น bridging ของวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ ดังนั้นเราจะสามารถทำงานได้และ apply tax file number ได้ก็ต่อเมื่อวีซ่านักเรียน grant แล้วนะครับ ดังนั้นต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อวีซ่านักเรียน grant แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงจะสามารถทำงานได้ แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าวีซ่านักเรียนโดน refuse จะทำยังไง จะทำงานได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้เหมือนกัน ต้องรอจนกว่าจะไปทำอุทธรณ์นะครับทำ appeal ขึ้นศาลแล้วคำตอบของศาลคือแล้วให้เราอยู่ต่อให้วีซ่าเรา grant นะครับ ดังนั้นหลังจากที่วีซ่านักเรียน grant แล้ว ถึงจะสามารถทำงานได้เหมือนกัน ดังนั้นนะครับต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ ในการถือวีซ่าท่องเที่ยวหรือ visitor visa เข้ามาในประเทศออสเตรเลียครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เจอกันในคอนเทนต์ถัดไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะหาคอนเทนต์อะไรพิเศษพิเศษ แล้วก็ดีๆ มีประโยชน์ให้น้องๆ อีกหลายๆคอนเทนต์นะครับนั้นวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย